นะก็จะมีการแสดงพระธรรมเทศนานะครับโดยท่านเจ้าคุณนะพระธรรมดิลกนะฮะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นการทอดผ้าไตรบังสุกุลแด่พระสงฆ์จำนวนร้อยรูปนะตามลำดับก็คิดว่าจะเสร็จสิ้นก่อน สิบเอ็ดโมงหลังจากนั้นก็จะนิมนต์พระสงฆ์เนี่ยถวายฉันภัตตาหารเพลนะก็แล้วก็จะเป็นการเสร็จสิ้นพิธี นะอันนี้ก็เป็น จะคล้ายวันร้อยวันแต่เพียงแต่เรากระชับก็คือมาเทศตั้งแต่เช้าเลยนะแล้วก็ถวายผ้าไตรบังสุกุลให้เสร็จตั้งแต่เช้าเลยนะครับอันนี้ก็ จะอยู่ในเอกสารที่เดี๋ยวคงจะเผยแพร่นะครับ แล้วก็ในวันนั้นเนี่ยที่ผมไม่ได้เขียนไว้นะครับเราจะเปิดให้ พี่น้องประชาชนแล้วก็ศิษยานุศิษย์เนี่ยได้มีโอกาสขึ้นไปกราบสรีระหลวงหลวงพ่อที่ชั้นเจ็ด นะเหมือนต่อทำบุญร้อยวันนะครับก็คือว่า ก็จะจัดเนื่องจากก็จะจัดคิวขึ้นนะ แล้วก็เมื่อเมื่อครบสองปีเนี่ยในปีพศสองพันหกสิบเอ็ดนะฮะก็จะเป็น พิธีพระราชทานเพลิงครูใหญ่นะกรณีพิเศษของคณะแพทยศาสตร์ซึ่งหลวงพ่อคูณก็จะเป็นหนึ่งในครูใหญ่นะซึ่งแต่ละปีก็จะมีประมาณสี่ร้อยร่างนะครับสี่ร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบร่างนะครับ ส่วนเมื่อคิดว่าในปีสองพันหกสิบเอ็ดเนี่ยการประกอบพิธีพระราชทานเพลิงเนี่ยพิธีทางศาสนาเนี่ยเราจะจัดที่หอประชุมกาญจนาภิเษกเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็จะจัดสามวัน หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการนำร่างครูใหญ่เนี่ยแต่ละร่างเนี่ยไป เผาจริงนะตามวัดต่างๆนะครับ สำหรับหลวงพ่อคูณเนี่ยทางคณะได้เตรียมการว่าเราจะนำร่างหลวงพ่อคูณเนี่ยไปถวายเพลิงนะที่ดินนะที่ดินบริเวณสามร้อยห้าสิบไร่ ที่อยู่ทาง ที่อยู่ใกล้กับพุทธมณฑลจังหวัดขอนแก่นนะซึ่งที่ดินตรงนี้เป็นที่ดินในเขตเทศบาลเมืองศิลานะครับแล้วก็ทางเทศบาลเมืองศิลาเนี่ย ได้เห็นชอบที่จะให้ที่ดินตรงนี้สำหรับ คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นสำหรับการสร้างโรงพยาบาลศรีนครินทร์สองนะ คือโรงพยาบาลเพื่อการเรียนการสอนแห่งที่สองของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ที่ดินตรงนี้เนี่ยเป็นที่ดินสาธารณประโยชน์นะเดิมเป็นที่ดิน เดิมเนี่ยที่ดินแถวนี้เป็นที่ดินที่รับน้ำนะที่มาฝั่งทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของจังหวัดขอนแก่น เพราะที่ดินสามร้อยห้าสิบไร่ตรงนี้จริงๆเราคงจะใช้ได้ประโยชน์ประมาณสักสองร้อยไร่ ที่เหลือหนึ่งร้อยห้าสิบไร่เราจะขุดให้เป็นที่รับน้ำเพื่อรักษาระบบนิเวศไว้เหมือนเดิมนะเพื่อไม่ให้มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมอะไรต่างๆนะครับ ในสองร้อยไร่ที่เราจะมาสร้างเตรียมการไว้สำหรับสร้างโรงพยาบาลเนี่ยเราจะกันไว้เราจะกันไว้ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ไร่ นะแล้วก็จะทำเป็นที่ถวายเพลิงหลวงพ่อคูณ คือเป็นเมรุลอยถวายเพลิงหลวงพ่อคูณแล้วหลังจากนั้นเราก็จะสร้างเจดีย์และอนุสรณ์สถานหลวงพ่อคูณเนี่ยครอบ บริเวณถวายเพลิงนี้นะแล้วก็จะสร้าง ถาวรวัตถุตรงนี้เพื่อให้เป็นอนุสรณ์นะสำหรับนักศึกษาและบุคลากรของ ของคณะของมหาลัยแล้วก็ศิษยานุศิษย์แล้วก็ประชาชนทั่วประเทศ นะในอนาคตต่อไปข้างหน้าถ้าใครคิดถึงหลวงพ่อคูณก็สามารถที่จะมาที่บริเวณนี้แล้วก็มาสักการะหลวงพ่อนะซึ่งถึงแม้ว่าท่านหลวงพ่อคูณท่านบอกว่าเมื่อถวายเพลิงเสร็จแล้วให้นำทุกอย่างไปลอยอังคารที่แม่น้ำโขง แต่ก็จะมีรูปปั้นมีจีวรหรือมีหรือสัญลักษณ์เนี่ยของหลวงพ่อคูณเนี่ยนะซึ่งจะคงจะ ทำให้พี่น้องประชาชนได้มากราบหลวงพ่อนะ ได้นะในต่อไปนะ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆที่ผมอยากจะให้ข้อมูลนะ ซึ่งจะมีแจกหรือยังนะ
แจกแล้วค่ะ
แจกเรียบร้อยแล้วนะฮะโอเคครับงั้น
พร้อมกำหนดการ
ใครมีอะไรสงสัยและจะถามเชิญได้เลยครับ ใช่ครับ ชั้นสิบห้าก็จะมีพิธีเนี่ยจะอยู่ที่ชั้นสามในห้องประชุมมิตรภาพชั้นสามนะครับระหว่างเนี้ยถ้าพี่น้องประชาชนท่านใด อยากจะขึ้นไปชั้นเจ็ดเราจะอนุญาตเป็นกรณีพิเศษนะก็จะแต่ต้องเดินขึ้นนะฮะลิฟต์มันตัวเล็กมากต้องเดินขึ้นเจ็ดชั้น นะเดินขึ้นแล้วก็เดินลงนะแล้วจัดจราจรเดินขึ้นทางลงทาง
ท่านท่านครับช่วงวันที่ยี่สิบห้านี่ ถ้าประชาชนเขามาเยอะๆอย่างนี้ นะครับเราจะรับเราจะรับยังไง
ห้า
เพราะว่าเพราะว่าร้อยวันนี้
เอ่อ
ประชาชนต้องมาอยู่แล้วล่ะร้อยปีเอ่อหนึ่งปีนี่ประชาชนต้องมาอยู่แล้วนะครับเพราะว่า ประชาชนก็ให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้มากทีเดียว
คิดว่าสถานที่ของว่าเป็นวันอาทิตย์นะคณะแพทย์เราเนี่ยวันอาทิตย์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะ ไม่ได้ให้บริการผู้ป่วย นะมากนักนะคือเดี๋ยวนี้อาจจะมีอีกนอกเวลาวันอาทิตย์ครึ่งวันแต่ว่าพื้นที่โดยรอบเนี่ยนะฮะก็จะมีที่จอดรถได้เป็นพันคัน นะแล้วก็เราก็จะมีรถไฟฟ้ารับส่ง อ่าแล้วก็มี เราจัดที่พักไว้ที่ชั้นสองลานจอดรถมีโทรทัศน์วงจรปิดมีโรงทานบริเวณห้องสมุด ประมาณห้าสิบโรงทานนะ ก็คิดว่าจะน่าจะเพียงพอครับสำหรับพี่น้องประชาชนที่มาครับ
แล้วเผื่อ ทางนครราชสีมาอย่างนี้นะครับ
ครับ
เราต้องการเตรียมการไว้ยังไงครับเผื่อประชาชน
เราได้ เราได้มีหนังสือ เชิญนะฮะท่านผู้ว่าท่านแม่ทัพภาคที่สองแล้วก็ทางวัดบ้านไร่ทางศิษยานุศิษย์ให้มาร่วมเท่าที่ผมทราบทางวัดบ้านไร่ก็จะมีงานเช่นเดียวกันครบรอบหนึ่งปีนะฮะ ประชาชนส่วนหนึ่งก็คงจะอยู่ที่วัดบ้านไร่ไม่ได้มาที่นี่ครับ
ครับ
ครับ
อาจารย์
ก็เชิญครับ
ครูใหญ่สาธิตนี่หมายความว่าร่างหลวงพ่อคูณก็จะวางอยู่ แล้วก็ ก็คือทุกคณะหมายทุกคณะที่อาจารย์ว่าก็คือว่ามีไม่ใช่มีแต่นักศึกษาคณะแพทย์เหรอครับมีอะไรเพิ่มครับ
คือคือคือนักศึกษาที่เรียนกายวิภาคศาสตร์เนี่ยนะครับก็จะมีคณะทันตแพทย์ คณะพยาบาลนะฮะ คณะเภสัชคณะเทคนิคการแพทย์คณะสาธารณสุขนะคณะเหล่านี้เขาต้องมาเรียนครูใหญ่เหมือนกันโดยที่ทุกทุกทุกเอ่อโดยปกติก็คือก็สอนโดยอาจารย์คณะคณาจารย์ของคณะแพทย์ภาควิชากายวิภาคศาสตร์นี่แหละก็จะสอนทีนี้คำว่าครูใหญ่สาธิตแปลว่าเวลาครูใหญ่เนี่ยต้องมีการ dissect dissect ก็คือจะมีการผ่า ผ่าเพื่อแสดงส่วนส่วนร่างกายนะเช่นส่วนกล้ามเนื้อส่วนเส้นประสาทส่วนส่วนของเส้นเอ็นกระดูกนะอวัยวะต่างๆเนี่ยนะฮะคือปกตินักศึกษาเนี่ยเมื่อได้ครูใหญ่ไปแล้วเนี่ยเขาต้องผ่าเองผ่าแล้วหาเองว่าอยู่ตรงไหนกล้ามเนื้อเส้นนี้อยู่มัดนี้อยู่ตรงไหนเริ่ม